ก็ผู้หน้าท่านรองประธานสภาแล้วก็ผู้บริหารทุกคนครับก็วันนี้ก็ดีใจขอโทษทีงานมันล่าช้านิดนึงก็ ยังไม่มีอะไรมากฮะวันนี้ก็มาแสดงผลงานให้ ประชาชนที่เป็นเจ้านายเรานะ ดูว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาทำอะไรนะครับเพราะว่าจริงแล้วสิ่งที่ทำไปก็ทำเพื่อรับใช้พวกเราทุกคนนะ บางทีเราอาจจะสื่อสารไม่ค่อยเก่งอ่ะแต่ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเจ้าที่กทมทุกคนทำงานหนักนะครับเรามีโครงการ เป็นสองร้อยกว่าโครงการเลยมีนโยบายยี่สิบแปดด้านมีเก้าด้านเก้าดี มากมายเลยแล้วผมเชื่อว่าจุดประสงค์หลักของ ของงานวันนี้คืออยากจะรู้ว่าอนาคตกรุงเทพมหานครเป็นอย่างไร แต่ว่าเรามีความหวังกับเมืองเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองที่มี ความหวังมากมายนะแล้วก็เป็นเมืองที่เชื่อว่าอนาคตจะเจริญรุ่งเรืองแบบนี้มากเลย ก็อยากให้เราไปดูกันนะครับแล้วก็ไปดูแล้วก็อยากจะได้ฟังคำติชม อยากให้เราทำอะไรเพิ่มก็บอกนะไหนที่ทำไม่ดีบอกเราอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนบอกทำตรงไหนเพิ่มบอกอันไหนทำดีแล้วให้กำลังใจงานวันนี้มันจะออกแนวบ้านๆหน่อยนะเพราะเราไม่ได้จ้างอะไรเซอร์อะไรมากมายนะอาจจะร้อนหน่อยเพราะเราไม่มีแอร์เราเป็นแบบรักโลกนะแนว open แล้วก็คนที่มาจัดก็คือพวกเราที่อยู่ตามเขตตามสำนักนะก็เจ้าที่ลงมือลงแรงกัน ก็อาจจะไม่ใช่งานที่แบบสวยหรูมากแต่เป็นงานที่มาจากใจของพวกเราชาวกทมจริงๆนะครับ ก็ขอให้พวกเรามีความสุขกับงานนี้ไปถึงวันเสาร์อาทิตย์นะถ้ามีโอกาสก็ชวน เพื่อนๆชวนญาติๆมาดูกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจก็งานมันใหญ่นะครับผมว่าใช้เวลาเดินนานมากเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับ
กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านผู้บริหารที่อยู่บนเวทีนะคะ ประจำจุดบริเวณไลเดอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิมมิคเปิดงาน
วันนี้ก็เป็นงาน BMA EXPO นะครับ ก็จริงแล้วก็เป็นการแสดงผลงานของกทมที่ผ่านมาในรอบหนึ่งปีนะแล้วก็งานในอนาคตผมว่างานนี้จุดประสงค์หลักก็ให้เห็นประชาชนเห็นว่าที่ผ่านมาทีมงานพวกเราทำอะไรไปได้บ้างนะแล้วก็ทำอะไรเพื่อรับใช้ประชาชนได้บ้างแล้วก็อนาคตเราจะมีเทคโนโลยีอะไรมา ผมว่าเราก็มีครบเก้าได้เก้าดีมีสองร้อยกว่านโยบายที่ดำเนินการไปนะแล้วก็มีจากสำนักงานเขต แล้วก็สำนักทุกสำนักมาร่วมงานกันนะครับก็เห็นว่ามีงานหลากหลายมากเลยแล้วก็อยากให้พวกเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาทุกคนในกทมร่วมกันทำงานหลากหลายมากนะทุกด้านเลยนะเก้าด้านเก้าดีของเราก็ทุกด้านมีการพัฒนาไปนโยบายต่างๆก็มีการดำเนินการเราอาจจะไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์มากนะแต่ถ้ามาวันนี้จะเห็นเลยว่ามันมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะแล้วก็เชื่อว่ากรุงเทพมีความหวังครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆจะช่วยให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นได้นะก็อยากให้มาดูกันเยอะๆเราไม่ได้จัดหลายวันเพราะว่าเราใช้เจ้าที่เราถ้าจัดหลายวันเดี๋ยวไม่มีคนไปบริการประชาชนเนาะก็จัดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่สวนเบญจกิติเป็นโรงยาสูบ ก็จริงแล้วมารถไฟฟ้าใต้ดินก็ง่ายนะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เดินมานิดนึงนะแล้วเราก็จะมีทั้งการแสดงมีทั้งอาหารง่ายๆแล้วก็มีพวกเทคโนโลยีต่างๆครับก็อยากให้เรามาฟังมาดูกันเยอะครับ
อาจารย์อยากให้อาจารย์เน้นย้ำถึงเรื่องงบประมาณในการจัดงานตรงนี้
คือจริงแล้วงบประมาณที่จะน้อยมากเพราะเราจะให้แต่ละเขตช่วยกันเอามาแล้วก็คนที่ทำก็คือเจ้าที่ที่มาทำมี organizer เล็กน้อยอันหนึ่งใช่ไหมนิดหน่อยก็คือแค่คนจัดไฟจัดเสียงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เน้นย้ำว่าใช้งบประมาณที่ถูกที่เรายังใช้ที่ฟรีเลยจะเห็นว่าร้อนหน่อยนะทุกคนก็เหงื่อแตกหมดแต่เงี้ยเป็นการรักโลกไงเพราะว่าไม่ต้องใช้แอร์ แล้วก็เดินเอาแล้วก็อาศัยแสงธรรมชาติเอาที่เรายังยังฟรีเลยก็ผมว่าก็พยายามประหยัดเพราะเชื่อว่าแต่ว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้หมดบอร์ดต่างๆเนี่ยเราเก็บไว้ต่อไปเลยเป็นสัญจรไปตามเขตต่างๆให้ความรู้แต่โรงเรียนเพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งที่ทำไว้ไม่ได้เสียหายก็เดี๋ยวเก็บไว้สำหรับใช้ เผยแพร่ความรู้ต่อไปครับ ใช่ ปีหน้าต้องมีของใหม่ไม่ใช่ของเก่ามาหากินด้วยเออ
อาจารย์เห็นที่สวนป่าเรามีเปิดลานกีฬาเพิ่ม
โอ้ดีมากเลยฮะก็มีทั้งไอ้ไอ้แบดมินตันแบดมินตันที่ฮอตมากเมื่อวานผมไปเรามีสิบสองคอร์ตไม่พอแล้วก็เดี๋ยวให้ขยายอีกมีซอมีฟุตซอลมีบาสเกตบอลมีพิกเกิลบอลมีเทคบอลก็เป็นจุดที่ประชาชนชอบมากเลยแล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องน้ำห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอยู่ตรงคอร์ตแบด ก็ผมว่าก็เป็นโครงการต่อเนื่องมาจริงแล้วเป็นผลงานของรัฐบาลนะที่ทำไว้แล้วเราเอามาพัฒนาในแง่ของดูแลการจัดการให้ดีขึ้นก็จะขยายให้ประชาชนได้มี เครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายไม่ต้องเสียตังค์นะแล้วก็สามารถจองออนไลน์แล้วก็ walk in ได้มีทั้งสองแบบครับ โอเคนะครับ
อาจารย์ครับแล้วเอ่อสำหรับนโยบายของกทมครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
จากผลการเลือกตั้งเมื่อวานนะครับเอ่อจากผลการโหวตนายกเมื่อวานนะครับคิดว่ามันจะกระทบต่อนโยบายของกทมที่พูดไปก่อนหน้านี้ไหมครับ
คือเรื่องบางกทมเราไม่ใช้เงินจากของรัฐบาลเนาะเราก็ใช้ของเราเองนะผมว่าเราลุยต่อเพราะฉะนั้นชีวิตต้องก้าวต่อไปแหละใจจริงเราก็อยากให้รัฐบาลใหม่มาเลยไวๆเพราะว่าเราจะได้เอานโยบายต่างๆประสานเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้ายังไม่มา ก็ต้องเอาลุยก่อนแหละก็ life go on นะชีวิตก้าวต่อไปหลายอย่างทำได้เองการสร้างอัตลักษณ์ย่านที่เห็นเราทำด้วยตัวเองผมว่าหลายๆอย่างก็ไปได้ครับมันก็ไม่กังวลนะครับ
ก็คือในแง่ของเศรษฐกิจกทมทุกอย่างก็ยังดำเนินการต่อเหมือนเดิม
ใช่จะมีปัญหาหลักก็เรื่องนึงคือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเพราะหลายอย่างเราอาจต้องให้รัฐบาลเป็นคนลงทุนอย่างเช่นสายสีเทาอย่างเงี้ย เราต้องลงทุน สองหมื่น ล้านเราคิดว่าเฮ้ยรัฐบาลลงทุนดีกว่าไหมไปเชื่อมโยงกับสายสีเหลืองสีชมพูสีส้มสีแดงซึ่งเป็นของรัฐบาลอยู่แล้วไง ถ้าเกิดให้รัฐบาลลงทุนก็ดีเราศึกษาเสร็จแล้วรัฐบาลใหม่มาถ้าเราเสนอต่อได้เลยก็ดี บี ที เอส ก็มีบางประเด็นนิดหน่อยที่เกี่ยวกับรัฐบาลอยู่เพราะในเรื่องเมกะโปรเจกต์เนี่ยบางทีรัฐบาลจะมีปัญหาภาษีที่ดินอย่างเงี้ยถ้าเราคุยเรื่องภาษีที่ดินที่รัฐบาลยังค้างเงินคืนเราอยู่หรือว่าการเก็บเช่นเรื่องแปลงเกษตรอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าเกิดรัฐบาลใหม่มาเร็วก็จะช่วยแก้ตรงนี้ได้เพราะในภาพใหญ่เนี่ยมีบางเรื่องเหมือนกันแต่เราก็ต้องรอแหละเพราะตาม
อ่า
วิธีปฏิบัตินะแต่เรื่องย่านเรื่องอัตลักษณ์เนี่ยเราลุยอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
ก็คือใน แง่ของเศรษฐกิจส่วนใหญ่แล้ว ถ้าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับรัฐบาลคือในส่วนเมกะโปรเจกต์อย่างเดียว
ใช่เมกะโปรเจกต์ภาพ macro ภาพนโยบายการเงินอะไรเงี้ยแต่ในแง่ของไมโครภาพปลีกย่อยภาพชุมชนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วไม่อยู่หนา
อาจารย์ present ป้ายรถเมล์ใหม่ข้างหลังตรงนี้หน่อยค่ะ
อ๋อเฮ้ยนุ
ครับ
อ่ะอธิบายหน่อยนะอ่ะ
ก็จะเพิ่มฮะจะเพิ่มอีกอีกอีกหลายหลายหลาย
มีกี่ไซส์
เพิ่มเพิ่มปีนี้น่าจะร้อยหนึ่งนะครับ
แล้วมีกี่ขนาด
อ่าสามไซส์จริงๆก็มีศาลาพักเนี่ยมีสามไซส์คือไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่แล้วก็มีป้ายรถเมล์ใหม่นะที่จะมีข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็ประมาณนี้แหละก็คงแล้วงบประมาณปีหน้าก็คงท่านผู้ว่าก็ให้จัดสรรเอ่อเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะก็พยายามหา งบประมาณลงกับศาลาพักผู้โดยสารให้มากที่สุดครับ
อาจารย์ถามสะพานถล่มความคืบหน้านิดนึงได้ไหมคะ ว่าตอนนี้เราเก็บชิ้นส่วนหรือเปิดจราจรได้หรือยัง
โอเคครับ คือสะพานเดิมที่เราว่าเราจะรื้อ launcher ไอ้ตัวตัวตัวโครงสร้างเหล็กนะเรารื้อออกหมดแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อวานจริงๆแผนเดิมจะเปิดการจราจรวันนี้แต่เมื่อคืนเนี่ยประชุมกันแล้วว่ามันจะมีโครงสร้างของสะพาน อ่าเนี่ยมันล้ำเข้ามาใน ผิวจราจรนิดหน่อยแม้ผิวจราจรจะเหลือแค่สองเมตรเก้าสิบเราคิดว่ามันมันเสี่ยงไปหน่อยก็เลยดูว่ายังยังไม่เปิดการจราจรเดี๋ยวขอเวลาประมาณสามวันนะครับในการที่จะรื้อรื้อโครงสร้างสะพานเรายังรื้อได้ไม่เร็วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยต้องเข้าไปเก็บหลักฐานผู้พิสูจน์หลักฐานมีการเก็บเก็บเอ่อเศษปูนเก็บชิ้นส่วนเพื่อเอาไว้มันไปดูว่าสาเหตุของวิบัติเอ่อเกิดจากอะไรนะซึ่งวันนี้
เฮ้ย ผมบอกเขาวันจันทร์เลย
วันจันทร์จะเปิดครับ
เออ
อ่าก็ใช่ฮะคือวันนี้ก็หลังจากนั้นก็ทำแผนรื้อถอนก็แผนวันนี้วันนี้ถอนคงจบแล้วล่ะนะก็เดี๋ยววสทมา confirm ตอนเช้าเนี่ยทีมงานวสทก็เข้าขึ้นไปขึ้นไปดูพื้นที่นะครับก็คงรื้อถอนให้เสร็จภายในวันวันอาทิตย์ครับวันจันทร์ก็จะเปิดครับ
มีมีหลอดไฟนะ แอล อี ดี หลอดไฟเดิมการจัดระเบียบสายสื่อสารโอ้โหมีของจริงมาให้ดูเลยถ้ามาก็ได้ความรู้เลย
อ่า โซนนี้จะมีหลายอย่างจะมีเรื่องการควบคุมสัญญาณไฟเนี่ยเรามาทดลองเรามีสามอย่างให้ดูนะครับก็สัญญาณไฟแล้ว
แล้วอาจารย์พิษณุจะอยู่เองเลยสามวันเนี่ยจะอยู่อธิบายเองเลย
อ่า ได้ อ่า
มาหาตัวได้
ลักษณะแบบว่าพอยืนล้ำ
พรุ่งนี้เย็นครับพรุ่งนี้ไปตอนเช้าตอนบ่ายไปเขตสัญจรก่อนตอนเย็นมาที่นี่ครับ
อาจารย์จะมีแบบว่าถ้ายืนล้ำไปปุ๊บมีเสียงพูดไหมคะว่ากำลังยืนขวางอยู่บนทางม้าลายนะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่จุดครับอันนี้อยากให้ดูตัวนี้เหมือนกันตัวเนี้ยอันนี้เป็น node controller ที่เราเอาเซ็นเซอร์หลายตัวเข้าไปอยู่ครับ แต่ประวัติเนี่ยเนี่ยคือ smart pole แหละของเราก็คือ lighting แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มีตัวเรดาร์เอาไว้วัด จราจรว่าผ่านกี่คันมีคนเดินผ่านกี่คน นะฮะ ประมาณนี้ครับ
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ